แน่นอน นี่คือคำอธิบายวิดีโอความยาวประมาณ เก้าร้อย คำ คำไทย เกี่ยวกับ สองพันยี่สิบหก Lincoln Navigator ในรูปแบบภาษาไทย ไม่มีหัวข้อหรือการใส่ลิงก์ สองพันยี่สิบหก Lincoln Navigator SUV สุดหรูรุ่นล่าสุด จากอเมริกาได้กลับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญ ที่สะท้อนถึงแนวคิดแห่งความสง่างามความหรูหรา และเทคโนโลยีระดับไฮเอนด์ที่ตอบสนองไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ ที่ต้องการความสะดวกสบายความปลอดภัย และความเหนือระดับในทุกการเดินทางไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางไกล Navigator รุ่นใหม่นี้ก็สามารถตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ ดีไซน์ภายนอกของ สองพันยี่สิบหก Lincoln Navigator มาในแนวทางที่ผสมผสานความทันสมัย และความคลาสสิกเข้าด้วยกันอย่างลงตัวกระจังหน้าขนาดใหญ่ พร้อมลวดลายโครเมียมที่เป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์ Lincoln ทำให้รถดูมีความภูมิฐาน และทรงพลังมากยิ่งขึ้นระบบไฟหน้าแบบเลดที่ดีไซน์ใหม่ทั้งหมด ไม่เพียงแค่สวยงามแต่ยังให้ความสว่างที่ชัดเจนในทุกสภาพ ถนนเส้นสายรอบตัวรถถูกออกแบบอย่างประณีตให้เน้นความโค้งมนความลื่นไหลของอากาศและความเงียบภายในห้องโดยสาร หากพูดถึงภายในห้องโดยสาร Navigator สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นจุดเด่นที่สุดของรถรุ่นนี้เบาะนั่งทั้งสามแถวได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นความสบายเป็นหลัก พร้อมวัสดุตกแต่งภายในที่เลือกใช้หนังแท้คุณภาพสูงไม้แท้ และวัสดุพรีเมียมที่ช่วยเพิ่มความรู้สึกหรูหราเมื่อก้าวเข้ามาในห้องโดยสารระบบปรับอากาศแบบแยกอุณหภูมิทั้งสามโซนหน้าจอขนาดใหญ่สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง และระบบเสียง Revolution สาม ดี ที่มาพร้อมลำโพงมากกว่า สามสิบ ตัวให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่สมจริงระดับโรงภาพยนตร์ เทคโนโลยีใน Navigator รุ่นนี้ก็ไม่เป็นรองใครเริ่มตั้งแต่หน้าจอควบคุมกลางขนาดใหญ่กว่า สิบห้า นิ้ว ที่แสดงผลด้วยระบบ Infotainment สิบห้าจุดสอง ที่ได้รับการปรับปรุงให้รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์ผ่านระบบ โอ ที เอ รวมถึงระบบนำทางอัจฉริยะที่สามารถคาดการณ์สภาพจราจร และแนะนำเส้นทางได้อย่างแม่นยำ เครื่องยนต์ของ Lincoln Navigator สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์เบนซิน วี หก Turbo คู่ความจุ สามจุดห้า ลิตร ที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้มีกำลังสูงสุดกว่า สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีด ที่ได้รับการปรับแต่งให้เปลี่ยนเกียร์ได้ลื่นไหล และประหยัดน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ละอะ สี่ ดับเบิลยู ดี ที่ช่วยให้รถสามารถลุยได้ทั้งในทางเรียบและทางทุรกันดารมีโหมดการขับขี่ให้เลือกหลายแบบไม่ว่าจะเป็นโหมดสปอร์ตโหมดประหยัด หรือแม้แต่โหมดหิมะสำหรับขับบนพื้นลื่น ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ Lincoln ให้ความสำคัญมากที่สุด ในรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยจอดอัตโนมัติทั้งแนวตรงและแนวขวางระบบกล้องมองรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศารวมถึงฟีเจอร์ใหม่อย่าง Blue Cruise ซึ่งเป็นระบบช่วยขับขี่แบบแฮนด์ฟรีในบางถนนที่รองรับการใช้งานโดยที่ผู้ขับขี่สามารถละมือจากพวงมาลัยได้ขณะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม Navigator สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมกับระบบกันสะเทือนแบบ Adaptive Suspension ที่สามารถปรับความนุ่มนวลของช่วงล่างได้แบบอัตโนมัติตามสภาพถนน รวมถึงระบบกล้องตรวจจับพื้นถนนล่วงหน้าที่จะช่วยให้ช่วงล่าง เตรียมพร้อมรับมือกับสภาพถนนที่เปลี่ยนแปลงอย่างทันท่วงที ส่งผลให้ผู้โดยสารรู้สึกถึงความนุ่มนวลและสบายตลอดการเดินทางไม่ว่าจะเจอถนนครุขระแค่ไหนก็ตาม ด้านความเป็นส่วนตัวและความเงียบภายในห้องโดยสารก็ยังเป็นจุดขายของ Navigator ด้วยเทคโนโลยี เอ ซี ที